ต้นหมอนยายรู้โอ้ยเต้เต้ โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเออโอ้ยเออนี่โอ้ โอ้ยดอ นี่เออเออ โอ้โอ้โอ้โมโหแรงโมโหแรงพ่อแสนสุขเจอสาวมาใช่ไหมโอ้ไม่พอใจพ่อไม่พอใจพ่อ โอ้ยนอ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  สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะมาทักทายกันยามยังไม่เย็นนะคะพี่ๆบ่ายๆอยู่ตอนนี้บ่ายแก่ๆนะคะอ่าพ่อลูกพ่อลูกเดินออกกำลังกายเพิ่งเสร็จนะคะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่โมงแหละนะคะอืมสามโมงใกล้สี่โมงนะคะไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ อ่ากินหญ้ากินอะไรโอ้โหมาค่ะ นี่น้องนางไม่ดึงเชือกยายทวดลูก น้องนางไม่ดึงนะคะ <laughs> ตรงนี้เป็นพื้นดินดินทรายเด็กๆก็จะชอบกัน <laughs> พ่อแสนสุขเขาถูแต่อ้วนเออให้เขาถูก่อนเออเอา ยกขาถูกับเอ่อต้น ต้นคูณหน้าบ้านนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นต้นคูณหน้าบ้านเราเองนะคะ เออเขาอยากถูให้เขาถูซะ อ๋อเดี๋ยวเหยียบท่อโอ้ท่อน้ำแม่ลูก <laughs> อ่าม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 า มาเลยมาเลยมาเลย มากันแล้วค่ะมากันแล้ว มากันแล้วอุ้ย ยกขาเตะอะไรนั่นโมโหอะไรมาอู้ ต้นหมอนยายรู้ อุ้ยตีเตะ โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยเออโอ้ยเออ นี่ โอ้ อ้า โอ้ โอ้ยดอ นี่ เออเออ โอ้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 โมโหแรงโมโหแรงพ่อแสนสุขเขาเจอสาวมาใช่ไหมโอ้ไม่พอใจพ่อไม่พอใจพ่อ โอ้ยนอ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 โอ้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 ยโอ้ ตกมันตกมันตกมันค่ะพี่พี่ พอดีพาไปเดินเล่นมานะคะแล้วทีนี้ โอ้ ออกมาออกมาออกมา พอดีไปเดินเล่นมาแล้วพ่อแสนสุขอ่ะเขาเห็นสาวนะคะ เขาเห็นสาวแล้วทีนี้ลูกอ่ะไม่พอใจนะคะ เอ้ย มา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  มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ ปามามาลูกมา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  เฮ้ยจังแมนเนาะจังแมนเนาะ จังแมนเนาะ มามาโอ้ย <laughs> ขาหลังนี่ถนัดเหลือเกิน ขาหลังนี่ถนัดเหลือเกินมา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  อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน <laughs> ไปโมโหพ่อเขามานะคะพอดีพ่อแสนสุขเขาไป เอ่อ โอ้ย <laughs> เขาอยากเล่นกลได้น่ะตาอ้วนเออ อยากเล่นกล <laughs> อยากเล่นกลอยากเล่นกล <laughs> เฮ้ยเนาะ อย่าดื้ออย่าดื้อห้ามดื้อเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวยายทวดตีนะเดี๋ยวยายทวดตีเลย <laughs> คนดื้อยายทวดจะตีนะ เฮ้ยนอดูค่ะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะกินก่อนกินก่อนกินหญ้าตรงนี้แหละ เฮ้ยจังแมนเนาะ คือเขา เขาโกรธนะคะโกรธพ่อแสนที่ ที่พ่อแสนเนี่ยไปไปเดินเล่นเออแล้วเขาเจอ แล้วพ่อแสนนะเขาก็เจอเขาก็ต้องเจอสาวๆอยู่แล้วเนาะพี่ๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วแบบ อาจจะมีบางมุมที่ไม่สนใจเขาใช่ไหมลุง เออ <laughs> คือพ่อแสนเนี่ยคือเวลาเขาเจอสาวเนาะพี่ๆอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะคะเวลาเขาเจอสาวก็เหมือนหนุ่มๆเจอสาวๆอะค่ะพี่ๆนะคะ เออจะเป็นแบบ feel แบบนั้นเลยแต่ว่าด้วยลูกสาวเนาะด้วยความที่เขาห่วงพ่อเขาอยู่แต่กับพ่อนะคะ เขาก็จะเหมือนเขาก็จะสัมผัสได้นะคะอืม ว่าพ่อเนี่ยไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่นะคะอืม อ้าว กราบขอโทษยายเลย ขอโทษยายโอ้โชว์ท่ามาดีครับเดี๋ยวขอโทษยายก่อนไปพังทลายสวนหม่อนยายแล้วเนี่ย เอ้ยนางน่ารักขอโทษยายเลยโอ้นี่พ่อขอโทษแล้ว พ่อ อ่า ขอขอขอใครขอคนนั้นได้กิน ใครอ้อนคนนั้นได้กินโอ้น่ารักโอ้ย โอ้ยคนนางเอ่อ พังทลายสวนหม่อนคุณยายไปสิบต้นเนี่ยใครรับผิดชอบเนี่ยหืม โอ้
ย่าก่อนไหนขอโทษยังไง
ขอโทษยังขอโทษหรือยังคะ พ่อขอโทษหรือยัง ขอโทษกันหรือยัง เอาโชว์ท่าหล่อโชว์ท่าหล่อ ตอนนี้ ตอนนี้ลุงอ้วนก็กำลังเอ่อเคลียร์พื้นที่นะคะเคลียร์ต้นหม่อน ของคุณยายทวดของแป๋วแหววเองนะคะพี่ๆ <laughs> เก็บกวาดสถานที่นะคะเก็บกวาดสถานที่ ใครเป็นคนทำช่วยพ่อเก็บกวาดสถานที่เลย ดูค่ะ สองพ่อลูกยืนมองลุงอ้วนเก็บกวาดสถานที่นะคะ <laughs> เอ้ยนอนอนอ อ้าว เดี๋ยวรอลุงอ้วนเก็บกวาดสถานที่กันก่อนค่ะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยพ่อควานไม่ได้แบบว่าอ่า อยู่ใกล้เขาแบบว่าช่วยดูแลดูดูแลเขาอยู่นะคะ แบบว่าพ่อควานก็ทำงานอีกอย่างหนึ่งอยู่เนาะเราก็จะไม่เข้าไปใกล้นะคะ เอาเป็นภาพมุมหลังดีกว่าเนาะอ่าแปลแววขอโทษคุณยายทวดแล้ว เดี๋ยวต้องเอ่อมีซองไปให้คุณยายทวดแล้วนะคะ <laughs> ทำร้ายต้นหม่อนของคุณยายนางโกรธพ่อนะคะ โกรธพ่อมาจากเอ่อที่ ที่ที่ไปเดินเล่นนะคะ สงสัยพ่อเขาเจอแฟนเก่าเขานะคะ ที่กำลังเป็นแฟนกันอยู่เนาะที่กำลังกำลังรอลุ้นข่าวดีกันนะคะ อืม แล้วแบบคือเขาก็ไม่พอใจนะคะลุงอ้วนก็บอกแม่นิกตั้งแต่แรก ๆ แล้วว่าเนี่ยเขาก็โกรธอยู่นะเขาไม่พอใจพ่อแสนสุขที่พ่อแสนสุขเนี่ยอ่าเหมือนเวลาเจอสาวๆแล้วไม่ไม่ไม่สนใจเขาประมาณเนี้ยค่ะ พี่ๆเออเด็กขี้น้อยใจเนาะ <laughs> กลับมาบ้านก็เออเต็มพิกัดเลยนะคะ ตามตามอายุตามวัยของเขานะคะ อืม โอเคลุงอ้วนเคลียร์พื้นที่ให้คุณย่าเรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอโทษคุณย่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเอ่อ <laughs> ของขวัญใส่ซองให้คุณย่าหน่อยแล้วนะคะ เนี่ยแป๋วแหววทำไมโมโหอะไรขนาดนี้นะคะ แล้วเอ่อตอนเวลาเดินมากว่าจะถึงบ้านเนี่ย เขาแสดงปฏิกิริยาไหมไม่ไม่ได้แสดงนะคะ แต่ว่าพอมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห รู้เลยว่านี่คือบ้านเขานะคะ <laughs> มาถึงหน้าบ้านนี้โอ้โหจัดเต็มเลยนะคะ พี่ๆโอ้ยสุดยอดแฮง เอามาเร็วมาเร็ว อิ่มยัง มา แล้วเนื่องด้วยพ่อควานขี่พ่อแสนสุขอยู่ด้วยนะคะ พี่ๆก็จะดูแลน้องแป๋วแหววได้ไม่ทั่วถึงนะคะ <laughs> น้องก็แบบโอ้ เตะสเต็มพิกัดเลย แล้วก็อารมณ์ของน้องช้างที่กำลังหงุดหงิดโมโหอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ควานเขาเนี่ย ถ้าไม่ใช่พ่อควานนี่คือห้ามเข้าใกล้เลยนะคะ แม่นิกก็เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ อ่า แต่แป๋วแหววถึงเขาจะดื้อเขาก็มาดื้อที่บ้านนะคะ <laughs> ไม่ได้ดื้อที่ไหนเลยนะคะ ดื้อที่บ้าน อยากกินก็กินไปเลย อ่ามามามา ดู เอ้ยพอลูกคู่นี้ รถพ่วงรถพ่วงนี้ต้องระวังนะคะ พี่ๆเพราะว่าลูกสาวดื้อมากนะคะ
รถพ่วงสายโหด
เออรถพ่วงสายโหด <laughs> ลุงอ้วนบอกว่ารถพ่วงสายโหดนะคะ อ่ะจะกินต้นกล้วยคุณยายอีกไม่ได้แป๋วแหววดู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  ดูไปกินต้นกล้วยคุณยาย <laughs> ไปไปไป นี่ค่ะพี่ๆอากาศยาม บ่ายแก่ๆนะคะคือแดดแรงแต่ว่า มันมืดเร็วนะคะพี่ๆมันมืดเร็วนะคะมันมืดเร็วมากนะคะ อ่า นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณบ้านของลูกๆนะคะระหว่างที่ลูกๆไป อ่าเดินเล่นออกกำลังกายนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่ที่บ้านนะคะกับผู้ช่วยนะคะ นี่นะคะสะอาดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆพื้นที่บ้านเนาะ ถามว่าจะทำความสะอาดตอนไหนนะคะทุกตอนที่ลูกๆกินเสร็จนะคะพี่ๆตอนไหนเขากินเสร็จแล้วก็ทำตอนนั้นเลยนะคะจะไม่ค้างไว้นะคะ อ่ามาถึงบ้านกันแล้ว มาถึงบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะ ผูกพ่อแสนสุขไว้ก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็น คิวของตาแป๋วแหววนะคะพี่ขา ทำไมต้องผูกพ่อก่อนนะคะเพราะว่าเราต้อง save พ่อ นะคะ save พ่อ save ทุกๆอย่างนะคะอืมตาแป๋วเรายังรู้ว่าเขาเด็กเนาะ อ่า เอาโอ้ยเพิ่งอาบน้ำมาเองร้อนอีกแล้วเหรอลุงอ้วนทำไมเหมือนแป๋วแหววไม่ค่อยได้ถูที่ใครเลยอะ อืมไม่ค่อยถูใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนไอเหาเขาเริ่มหายแล้วเขาก็ เออไม่ค่อยคันแล้วก็จะไม่ค่อยถูนะคะ อ่าก็ดีขึ้นนะคะพี่ๆเห็บเหาก็มีเป็นธรรมดานะคะเป็นธรรมดาเนาะ พ่อแสนมีไหมลุง อืมไม่มีเนาะไม่เคยเห็นมีเลยนะคะ แต่ตาแป๋วน่าจะติดมากับเอ่อเชือกอื่น อาจจะเป็นคุณตาหรือแม่โดก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าพ่อแสนเนี่ยไม่มีนะคะ
ตาคุณตายิ่งไม่มีเลย
เออคุณตาก็ยิ่งไม่มีหรอคุณนายโดหรือเปล่าถ้างั้น
น่าจะติดตอนช่วงไลฟ์สด
เอาน่าจะติดตอนช่วงไลฟ์สดด้วยกันหลายๆเชือกเนาะอืมเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ว่าอ่าเชือกไหนมีเหาบ้างนะคะ <laughs> โอเคมาตาแป๋วอะผูกพ่อไว้ก่อน ต่อไปเป็นคิวของตาแป๋วแล้ว <laughs> บ้านก็จะเป็นลูกคลื่นแบบนี้นะคะพี่ๆเพราะว่า ลูกๆของเราเขาเออ เขาเรียกว่ายังไงนะ เขาชอบขุดหลุมนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิดจะขอพักความน่ารักของหมูอ้วนและก็พ่อของเขาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกดติดดาวเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้โหแปลว่าแจกทองก่อนไปด้วย <laughs> สวัสดีค่ะ